รถจี๊ปของผม ติดหล่มอยู่ในป่าลึกยามเย็นพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน หลังจากที่ผม ขับรถตามทางเกวียนเล็กๆในป่า เพื่อออกลาดตระเวน หลังได้รับรายงานจากชาวบ้าน ว่ามีคนพบเสือโคร่งลายพาดกรตัวใหญ่ ออกเพ่นพ่านเพื่อมาลากวัวควายชาวบ้านไปกัดกินในยามค่ำคืนที่มืดมิด รถติดหล่มแบบเนี้ยหัวหน้าอุทยานวัย 27 อย่างผมอะ คงจะทำอะไรไม่ได้มาก ได้แต่นั่งเฝ้ารถ แล้วก็โทรไปตามลูกน้องให้มาช่วย แล้วอยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังมาจากข้างในป่าเหมือนคนกำลังเล่นน้ำ ผมก็เลยเดินเข้าไปดู พอผมเดินเข้าไปใกล้ๆผมก็เห็นสาวชาวป่า 2-3 คน กำลังใส่ผ้าถุงเล่นน้ำอาบน้ำกันอย่างสนุกสนาน ทำให้ผมถึงกับตาค้างแอบดูอยู่เงียบๆหลังต้นไม้ใหญ่ สาวชาวป่าอีหยังวะเนี่ย ขาวสวยราวกับเทพธิดา ยิ่งคนที่นั่งอาบน้ำอยู่ตรงกลางแล้วด้วยอ่ะ ยิ่งถูกตาถูกใจ ผิวนี้ขาวเป็นยองใยอายุน่าจะ18ได้ถ้าเปรียบเป็นดอกไม้ป่าก็คงจะเป็นดอกไม้ป่าแลกแย้ม สวดทรงเอวเอวอ่ะ ก็น่าฟัดน่าตี เห็นกี่ทีก็อดใจแทบไม่ไหว ได้แต่แอบลอบกลืนน้ำลายลงคอ แล้วก็คิดในใจ ทำยังไงน้อถึงจะได้สาวน้อยคนนี้มานอนกอดเคียงคู่ฉันชู้สาวหนุ่มโสดอย่างผมก็ได้แต่เผลอตัวนั่งคิด ฝันกลางวัน แล้วอยู่ๆพุ่มไม้ที่อยู่ใกล้ๆผมก็เกิดสั่นไหวขึ้นมาทำให้ผมสะดุ้งตื่นจากภวังค์ พอผมหันกลับไปดูผมก็ถึงกับต้องตกใจสุดขีด เมื่อเจ้าเสือลายพาดกรตัวใหญ่ เดินดุมๆออกมาจากพุ่มไม้ ทำให้ผม ต้องรีบวิ่งหนีออกมาจากหลังพุ่มไม้ แล้วพวกสาวๆ ที่อาบน้ำอยู่เห็นผมเข้าก็พากันตกใจถึงกับยกขันที่มีสบู่นกแก้วก้อนสีเขียวหอมกุ่นขึ้นมาปิดบังหน้าอกหน้าใจกันใหญ่ แถมผ้าถุงที่พวกเธอใส่ยังเปียกน้ำ ทำให้เห็นสัดส่วนของพวกเธอได้อย่างชัดเจน ใครเนี่ยมาแอบดูพวกเราอาบน้ำกันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย จากนั้นพวกเธอ ก็ช่วยกันเอาขันขึ้นมาฟาดหัวผม ขอโทษครับผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจแต่ตอนนี้พวกเราหนีกันก่อนดีกว่านะครับไม่งั้นพวกเราอ่ะถูกไอ้ลายพาดกรลากไปกินแน่เลย เสือคุณพูดถึงเสือเหรอ หญิงสาวคนที่ผมชอบเอ่ยขึ้น ขณะที่มือของผมกำลังจับแขนนุ่มของเธอเอาไว้ก่อนที่ขันใบใหญ่ที่เธอถืออยู่ในมือจะฟาดเข้ามาที่หัวของผม โทษฐานที่ผมมาเฝ้าแอบดูเธออาบน้ำ แล้วทันใดนั้นเจ้าเสือร้ายลายพาดกร มันก็โผล่ออกมาพร้อมทั้งคำรามโฮกใหญ่ จนคนที่ได้ยินถึงกับขนหัวลุกด้วยความกลัว หนีเร็วจอย เพื่อนสาวสองคนของเธอพูดขึ้นเสียงสั่น พร้อมหันหน้าวิ่งหนี แต่จอย สาวชาวป่าน่ารักวัย18ได้แต่ยืนนิ่งขาสั่นแขนขาอ่อนแรงด้วยความกลัว จนผมตัดสินใจรวบร่างบางของเธอขึ้นมา แล้วก็อุ้มเธอ พร้อมทั้งวิ่งหนีเจ้าเสือร้ายตัวใหญ่ เจ้าเสือร้ายตัวใหญ่ก็กระโจนไล่ตามผมมาติดๆ จนผมจวนตัว ต้องรีบวางจอยสาวชาวป่าลง แล้วควักปืนโตขึ้นมายืนประจันหน้ากับเจ้าเสือร้าย โดยที่มีจอยสาวน้อยบ้านป่า ยืนตัวสั่นเกาะไหล่ผมอยู่ข้างหลัง เสือร้ายไล่พาดกอด มันก็เดินมาจ้องตาผม แล้วก็คำรามแยกเขี้ยวขาวยาวใหญ่ ก่อนจะกางกรงเล็บที่ใหญ่ราวกับชามข้าวหมา หวังจะกระโจนตะปบหัวผม แล้วเสียงปืนลูกซองแฝดในมือของผมก็แผดเสียงดังขึ้นกึกก้องกัมปนาท จนเจ้าเสือร้ายลายพาดกรตกใจ กระโจนหนีเข้าป่าลึกไป ท่ามกลางความโล่งใจของผมที่ยิงขู่มันได้สำเร็จ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณที่ช่วยจอยไว้อะ สาวน้อยเข้ามากอดผมทั้งร้องไห้น้ำตาคลอเบ้าด้วยความกลัว ทั้งๆที่เธอยังอยู่ในชุดผ้าถุงกระโจมอก ทำให้ผม ถึงกับใจเต้นระรัว หน้าแดง เลือดลมสูบฉีดไปทั่วร่างหนุ่มวัยฉกรรจ์ เพราะความขาวและหอมกรุ่น ของดอกไม้ป่าวัยแรกแย้มอย่างเธอ จากนั้นผม ก็เดินพาเธอไปส่งเธอที่หมู่บ้าน พอถึงหมู่บ้าน ผมก็ได้รู้ว่าจอยเป็นถึงลูกของหัวหน้าหมู่บ้าน แถมเพื่อนสาวสองคนที่วิ่งหนีเสือออกมาก่อน ก็มาฟ้องพ่อของจอย ว่าผมแอบดูพวกเธออาบน้ำ แถมยังอุ้มจอยหนีเสือร้ายด้วย ทำให้เกิดการผิดผีขึ้น เพราะประเพณีของหนุ่มสาวในหมู่บ้าน หากไม่ใช่เนื้อคู่ครองแต่งงานกัน ก็จะแตะต้องเนื้อตัวกันไม่ได้ ไม่งั้น เจ้าป่าเจ้าเขาจะลงโทษให้คนในหมู่บ้านเกิดเจ็บป่วย หรือเกิดหายนะขึ้นมาในหมู่บ้าน ผมก็เลยต้องถูกบังคับให้แต่งงานกับจอย ด้วยความเต็มใจ เป็นการถูกบังคับที่ผมชอบมากที่สุดในชีวิต จอยสาวชาวป่าก็ไม่ได้โต้แย้งพ่อของเธอ เพราะดูท่าทางของเธอก็คงจะแอบมีใจให้ผมอยู่ไม่น้อย แล้วในคืนวันแต่งงาน ขณะที่พวกเราเข้าหออยู่ด้วยกันกลางดึกสงัด แขกเหรื่อชาวบ้านที่มาร่วมงาน ก็หลับไปเพราะพิษของเหล้าป่า ผมกับจอยสาวชาวป่าวัย18ก็เริ่มสานสัมพันธ์รักกันในกระท่อมเล็กๆ ที่สร้างแยกเอาไว้ให้พวกเราได้อยู่ด้วยกัน ขณะที่ผมกำลังนอนกอดจอยอยู่นั้น เจ้าเสือร้ายลายพาดกรก็ดันมาเดินอยู่รอบๆกระท่อม แถมยังเอากรงเล็บยาวใหญ่มาตะกายข้างฝากระท่อม จนเจ้าสาวป้ายแดงหมาดๆอย่างจอย ถึงกับตัวสั่นแขนขาอ่อนแรง ผมกระซิบเบาๆที่ซอกคอเธอ กลัวเสือเหรอ จอย ถ้ามันเข้ามาขัดจังหวะ พี่จะยิงมันให้ไส้แตกเลย เสืออีหยัง ไม่รู้เวล่ำเวลา หมูจะหามดันเอาคานเข้ามาสอด จอย จอยไม่ได้กลัวเสือหรอกพี่ จอยกลัวพี่มากกว่า ดูท่าทางพี่สิ เหมือนเสือไม่มีผิดเลย จ้องจะขย้ำกลืนกินจอยตาเป็นมันเลยอ่ะ เธอพูดเสียงสั่น แล้วผมก็ค่อยๆยื่นหน้าเข้าไปจูบเธอ แล้วก็สานสัมพันธ์รักกันต่อ จนจอยถึงกับต้องส่งเสียงร้องอันน่าอายออกมา จนเจ้าเสือร้ายที่อยู่นอกกระท่อม มันคงรู้ว่าจอยไม่ใช่เหยื่อของมัน แต่จอยเป็นเหยื่อของผม มันก็เลยกระโจนหนีเข้าป่าไป ส่วนผมกับจอย ก็มีความสุขด้วยกันครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระท่อมไม้ไผ่ที่ถูกสร้างขึ้นให้ทันวันแต่งงานอย่างลวกๆ โยกเยกไปมาราวกับเกิดแผ่นดินไหว จนแทบจะพัง แล้วพอตอนเช้า จอยก็ตื่นมาหุงหาอาหารไม่ไหว จนผมต้องลุกไปต้มข้าวต้มให้เธอกิน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เจ้าเสือร้ายก็ไม่เคยย่างกายมาหมู่บ้านนี้อีกเลย คงเป็นเพราะว่ามันเจอเสืออย่างผมที่ร้ายกาจกว่ามัน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ